มี background เป็นเสียงเด็กนะคะ วันนี้เมนูแม่ลูกอ่อนนะคะ หมูเค็มผัดขิงค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ขยำเกลือนะคะ ลงเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ขิงนี่ก็เป็นขิงแก่ทุบใส่ได้เลยนะคะ หอมอร่อย ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ปรุงด้วยซีอิ๊วอะไรสักอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ อือหือ คุณยายชิมแล้วอร่อยมาก หอมขิง ใครชอบขิงนะคะ ลองไปทำทานนะคะ กลับมากู้น้ำนมให้ลูกสาวสักหน่อยนะคะ หลังจากไปกักตัวเป็นโควิดสองอาทิตย์ ตอนนี้พร้อมกลับมาทำอาหารให้ลูกให้หลานกินแล้วนะคะ ก็จะเห็นครัวคุณยายบ่อยขึ้นนะคะ หมูผัดขิง หมูคลุกเกลือผัดขิง อ่ะ ชื่อมันนะคะ คุณยายตั้งเองค่ะ อือหือ อร่อยมาก หอมด้วย